อาร์เซนอลอาจจะเป็นปลายทางต่อไปของอเล็กซานเดอร์อิซัคหรือเปล่านะครับมาตามกันหน่อยไม่ได้พูดถึงอิซัคนานมากๆเลย อันนี้เป็นรายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกเลยว่านิวคาสเซิลพร้อมปล่อยอเล็กซานเดอร์อิซัคออกจากทีมนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการละเมิดความยั่งยืนทางการเงินก็คือ PSR ทางด้านของนิวคาสเซิลครับพร้อมรับฟังข้อเสนอสำหรับอเล็กซานเดอร์อิซัคนะครับดาวยิงฟอร์มฮอตของทีมเพื่อหลีกเลี่ยงการละเมิดกฎความยั่งยืนทางการเงินก็คือ PSR ครับแต่ว่ามีความสนใจจากอาร์เซนอลยื่นเข้ามาอยู่แล้วสำหรับนักเตะรายนี้ รายงานบอกว่านิวคาสเซิลครับยอมรับความจริงที่ว่าพวกเขาอาจจะต้องขายดาวยิงคนนี้ออกจากทีมโดยแข้งทีมชาติสวีเดนคนนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางอาร์เซนอลในการเป็นปลายทางต่อไปของเขาเพื่อที่จะสามารถทำธุรกิจให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เนี่ยนิวคาสเซิลอาจจะต้องถูกบังคับนะครับให้ต้องขายหนึ่งในบรรดาแข้งชั้นนำของพวกเขาออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้บรูโน่ กิมาไรส์กับจอมทัพทีมชาติบราซิลก็ตกเป็นข่าวในเรื่องของการย้ายทีมเหมือนกันนะขณะที่สโมสรเตรียมปรับสมดุลบัญชีเพื่อหลีกเลี่ยงการลงโทษจากทางพรีเมียร์ลีก เนื่องด้วยการใช้จ่ายอย่างหนักหน่วงเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วครับทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยเสี่ยงที่ตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกับทางเอเวอร์ตันแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่โดนโทษตัดแต้มไปก่อนหน้านี้เพื่อหลีกเลี่ยงจากสถานการณ์นี้ครับพวกเขาเตรียมที่จะปล่อยตัวหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของพวกเขาเนี่ยเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายในการเสริมทัพ เป็นที่เชื่อกันว่าดาวยิงวัย 24 ปีอย่างอิซัคเนี่ยจะเป็นคนที่ได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมไปเล่นในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมนะถ้าหากว่าทั้งสองสโมสรทั้งนิวคาสเซิลแล้วก็อาร์เซนอลสามารถตกลงค่าตัวกันได้นะครับผม น่าสนใจมากๆครับสำหรับอนาคตของอเล็กซานเดอร์อิซัคนะครับตอนนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางอาร์เซนอลแบบหนาหูมากๆเลยแล้วก็ทางนิวคาสเซิลจะสอบปล่อยตัวเขาออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับผม โอ้โหก็ต้องมาตามครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับอเล็กซานเดอร์อิซัคนะครับ โอ้เล่นดีนะผมว่าจบสกอร์อะไรคมเร็วจีเลยนะครับผอมเพรียวปาดเปรียวมากๆนะครับ จัดไปให้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของอเล็กซานเดอร์อิซัคจัดมาหน่อยฮะ